หรือว่านัดแรกโดนคนเข้าไปแล้ว
อ๋อยิงผ่านมันเกตเข้าไปเลย ขัดลำกล้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนลูกแล้ว
อืมลูกสอง
ยิงแล้วลูกสองน่าจะโดนเลย
น่าจะโดนลูกนี้
เนี่ยนี่แสดงว่าเหตุเกิดแล้ว
เพราะว่าตอนตอนมาตอนมามันยังอยู่อยู่เลย
แสดงแสดงว่า
อยู่
เกตขวา หลัง
ลงไปแล้ว มีดหรืออะไรล่ะไม่ใช่
อืม
คนทุกอย่าง
อืมเป็นหลอดไฟไอ้ราง
แผงแผงรางไฟ
มันมีราง
แผง โอ้โห
เออมีดอยู่ข้างหลัง
เดิน โอ้โห กระเป๋าอ๋อไป
เอากระเป๋าที่หิ้วขึ้นไปเมื่อกี้
เอากระเป๋า
อ๋อ ข้าวมันจริงๆด้วยแต่ที่ข้าวมันตกอยู่
อืม แล้วก็จะมีมีดอยู่ข้างหลังด้วย
มีดเต็มตัวเลย
ลองไหมครับ
ได้ครับ มีมีทำขาเขินบ้างนะ เฮ้ย
อ๋อมาจอดอยู่ข้างนี้เหรอ
อ้าวสตาร์ทรถ
ข้าง
เอาลงมาทำไมเนี่ย
ร้านติดเห็นเขาบอกว่ารถมันดับ
อ๋อล็อกล็อกนี่ไงล็อกโซ่ เห็นว่าใช้ใช้กุญแจปลดเลย ล็อกไว้กูรถหาย
โซ่ก็วางตรงนั้นแหละโซ่
เออ เห็นไหมก้มก้มปลดโซ่
ไปเลย
ลำมาอีกแล้ว
นี่
โอ้โอ้ เอาไปอีกแล้ว โอ้
โอ้นี่ขนหนีเลยนี่หว่าเนี่ย
หนีเลย
ขนของหนีเลย
ขนของเพียบหนีเลย สองทุ่มห้านาที ต้องสอง สองทุ่มห้านาที มีของมาแน่
น่าจะประมาณนี้
ไม่ว่าเขาออกไปทางนี้
พี่โจ้เข้ามาแป๊บเดียวมันก็สวนออกไป
นี่ไงรถรถไปเลยนึง
เข้ามาสอง
รู้สึก
ฮะ
เข้ามาสองคันแล้ว
แล้ว
สองทุ่มประมาณ เจ็ดนาที เนี่ยมันทำมีดหล่นไว้ใช่ป่ะ
หายใจเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะ
แจ้งว่ากระสุนฝังเลยทะลุหลังอ่ะ
ใช่พี่พี่แจ้งมาว่าทะลุเลย
ไม่ทะลุหรอกเขาหลุดออกมาแล้ว
ไม่ใช่มีคนแจ้ง
ซาเล้งเหรอผู้ก่อเหตุอะ
ซาเล้งใส่หมวกสีดำเสื้อดำเกงดำซาเล้งพ่วงข้าง ออก
กี่นัดเลยพี่
เขาบอกว่ามันขี่ซาเล้งหนีออกไปข้างนอกอะไม่รู้โทร
ได้ยินเสียงปืนกี่นัดนะครับ
เขาบอกว่า ร้านเจ๊หมวยเนี่ยร้านสั่งกับข้าวร้านเจ๊หมวยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้านขายยา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 
ถ้าตำรวจแจ้งสามศูนย์ว่า
ยังไม่ไปไปไปยังไปโรงพยาบาลยังไป ไปไปโรงพยาบาลแล้วแต่ตำรวจไม่อยู่ห้องอยู่ห้อง
ชื่ออะไรนะ
วันชัยพึ่งค้างค่ะ
พึ่งช้าง
มี
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่มันมีลายอยู่ลายอยู่
ติดตามตัวอยู่
นานแล้วแล้วอยู่มันก็มาคอแกแล้วไปยิง เพราะว่าเขาไม่เคยยุ่งกับใครเขาทำ
สมโทษ
อะไร
เจ็ดครับผม
สองแปดครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดตะบน
อาวุธก็คือไขควง
ไขควงแล้วก็อาวุธปืน
ครับมีด
ปืนนั่นยังทิ้งอยู่
ฮะ
เขามีเรื่องอะไรเขาไหม
มีมีครั้งแรกครั้งแรกเลยอ่ะเขา
อืม เขาโดนนัดเดียวใช่ไหม
อันเดียว ผมกลับไปทำงานเนี่ยเขาไปหาของอะไรมาเขาไม่รู้นะเคาะดังปึ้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 งเงี้ย
อืม อืม เคาะห้องลุงเหรอ
เคาะห้องเขาอะไรเออเขาบอกพี่เบาๆหน่อยผมนอน
อ่าห้องเขาอ่า อืม
บ้านทุกห้องเขาบอกเบาๆบอกเนี่ยมันไม่เชื่อมันเมามันอาละวาด
อ๋อเมาแล้วอาละวาดเป็นบ่อยไหม
เออ เป็นนี่นี่นี่ผมอยู่มาครั้งที่สองแล้วนะ ที่ผมอยู่นะครั้งที่สอง
อืมอืม เห็นบอกลุงเคยไปเตือนเขาใช่ไหม
ผมไม่เคยไปเข้าผมโทร ผมโทรบอกเจ้าของบ้าน
อ่าเจ้าของห้องเช่าให้ไปเตือนให้หน่อยแล้วลุงเคยไปเตือนเองไหม
อ่า ใช่ ไม่เคยไม่เคยเลยไม่เคยแต่พอแต่พอพอพูดลอยๆไปพี่เบาหน่อยแค่นั้นแหละพูดลอยไปอ่ะผมดีห้องพูดลอยไป
ไม่เคย อ่าแล้วเขา อืม อืม แล้วลุงเคยไปเขาเขาหาว่าลุงไปขโมยของอะไรเขา
เออก็ไม่รู้ ผมไม่เคยยื่นเขาไปเลย
อืมอ๋อได้เขาหาว่าลุงไปไปหยิบของเขาของเขาหาย
เออไม่รู้ก็เมาก็เมางั้นเหรอไม่รู้ ของอะไรหายก็ไม่รู้
ไอ้ตอนยิงลุงอยู่ตรงไหนที่เขายิงเข้าไป
ผมอยู่ในห้อง
นอนอยู่ในห้องเลยเหรอ
ผมซักผ้าอยู่
ห้องน้ำ
ซักผ้าอยู่ผมยืนผมนอนดูทับลูกข่าวอะพูดง่าย
อ่าอ่านอนพักอยู่
มันดังเคาะบึ้งบึ้งนี่อะไรวะเนี่ย มันเอาเรื่องอะไรมาอีกเนี่ย
ก็ไม่มีเรื่องอะไรกับเขา
มาหาว่า ไม่มีไม่มีแค่เรื่องนั้นเรื่องนั้นน่ะ
เพียง เรื่องที่เสียงดังอะนะ
อืมแล้วมันมาหาว่าของหายของมันหายโดนโทษผมเฉยเลยเอ้า
อืม
มึงอย่างนี้มึงอย่าพานดิของอะไรหายบอกมา
อืม ลุงก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้ว
ผมอยู่คนเดียวไปถามชาวบ้านได้เลยเนี่ยผมไม่เคยไปยุ่งของห้องใครเลย
อืม อืมลุงทำงานอะไรครับ
เป็นยามไทยอยู่ไทคอนเนี่ย
อ๋อเป็นรปภ
ไทคอนของไทคอน
อืมไอ้นั่นก็เก็บของเก่าแล้ว
เออ
ซ่อม
เก็บของเก่าอ่ะ
อืมมันชื่อชื่ออะไรคนที่ยิงลุง
ผมไม่รู้จักชื่อเจ้าของบ้านยังไม่รู้จักเลย
อืม วันนี้เลยหนักเลย
นะ
วันนี้หนัก
วันนี้หนักเลย เจ้าของบ้านเขาบอกว่าอีกสองเดือนออกไปได้นะมันเลยมาแล้วเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ออกไปเลย
ยิงยิงลุงกี่นัด
นัดนัด
ไม่เสียงปืนมีกี่นัด
ติด ผมได้ยินสองอ่ะ
อ่าแต่ว่ามายิงโดนลุงนัดหนึ่ง
นัดหนึ่ง
ไอ้นัดสุดท้ายใช่ไหมที่ทะลุบานเกตไปอะนะ
นัดสุดท้ายนัดสุดท้ายใช่นัดสุดท้าย
อืมใช่ไหม และและเหตุมันเกิดยังไงฮะใครโทรตาม
ไม่ใช่ พอดีลูกบ้านโทรตามครับ
อ่าโทรตามพี่แล้วก็เขาบอกว่าไง
ก็รู้ว่าหมดก็ก็มา ว่ามาอาละวาดอาละวาดคนเมาอาละวาด
คนอาละวาดคือคนเมา
ครับครับคนก่อเหตุ
ชื่ออะไรคนคนนั้น
ผมก็ไม่รู้ชื่อไม่ได้ไม่ถาม
เรียกเรียกเรียกเขาเรียกว่าอะไร
เรียกเขาเรียกเขาช่างกันเขาเรียกช่างกันเขาเป็นช่างซ่อมทีวีพวกของเก่าอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าเขาอยู่ห้องไหนครับ
เขาเรียกข้างห้องเขาเรียกช่างกันห้องเบอร์หกครับสุดท้ายเลย
ชั้นสองใช่ไหม
ครับชั้นสองสุดท้าย
แล้วคนเจ็บอยู่ห้องไหน
เจ็ดอยู่ห้องเบอร์เก้าชั้นเดียวกันชั้นเดียว
อืมคนเจ็บชื่ออะไรอ่ะ
คนเจ็บ
ชื่อเล่นน่ะ
ชื่อเล่นเขาเรียกลุงลุง
เรียกกันลุงเนาะ
เออ
แล้วสองคนนี้เขามีปัญหากันบ่อยไหม
เห็นเขาว่าลุงแกไปเตือนว่า เวลาเมาอะเบาๆหน่อย
อ๋อมาแล้วเสียงดัง
แค่แค่นั้นเออเบาเสียงดังให้บอกค่อยๆกินแล้วเห็นเขาว่าเมาทุกวันเมาเมาเมาทุกวัน
แสดงให้คนชื่อช่างนี่กินเหล้าทุกวันกินเหล้า เมาแล้วก็เสียงดัง
ครับเสียงดังเขาก็ไปเตือนกันก็ไปเตือนกัน
ลุงลุง ลุงก็เลยเดินไปเตือนเขาไม่พอใจ
ครับครับ ท่าท่าทางจะไม่พอใจ
วันนี้วันนี้เมาไหมวันเนี้ย
วันนี้เห็นป้าบอกว่าเมาหนักกว่าทุกวัน
เห็นเดินสวนกับพี่อยู่
เออป้าบอกว่าเมาเมาหนักทุกวันผมมาเตือนบอกว่าเบาๆบอกว่ามีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน
อืม
เขาบอกเฮ้ยมีปืนผมก็เลยฉากออกไป
เราก็หลบหลบเลย
โทรตำรวจไปดักตำรวจที่ปากซอย
อืมเขายิงกี่ครั้งกี่กี่ครั้งพี่รู้ไหม
สองมันได้ยินได้สอง
ได้ยินสองนัดนะ อืม
ได้ยินสองคน
เขาไม่อยู่นานยังไงคนชื่อช่างเนี่ย
นานแล้วฮะ
กี่ปี
เขาอยู่ก่อนเจ้าของเก่าแล้วอะหลายปีแล้วฮะ
อืมสิบปีได้ไหม
ไม่ถึงนะไม่ถึง
ห้าปี
ประมาณเห็นเห็นน้องว่า อยู่ประมาณกี่ปี
ไม่แล้วแล้วลุงคนเจ็บเขาอยู่นานยัง
ลุงเขาเจ็บมาอยู่ประมาณปีนึง
ปีหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าคนชื่อช่างผู้ก่อเหตุนี่อยู่ก่อน
อยู่ห้าสี่ห้าปีแล้วฮะแต่เขาก็ไม่เคยมีปัญหา
อืม แล้วลุงเขาเคยมีปัญหาอะไรใครไหม
ก็ไม่มี
เขาอยู่กันยังไงลุง
ไม่มีแกก็อยู่เข้าห้องแกก็
แกอยู่คนเดียวเหรอ
ก็อยู่คนเดียว
อ๋อแกก็อยู่เงียบๆคนเดียวแล้วตาช่างก็อยู่กับใครผู้ก่อเหตุ
ครับ อยู่คนเดียวเหมือนกัน
อ๋อแต่ตาช่างจะชอบกินเหล้า
แกจะเมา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 มามาดึกๆบ้างสามทุ่มสี่ทุ่มเห็นเขาลูกบ้านบอกโวยวายลุงแกก็นอนแล้วก็ก็เป็นว่าไปเตือน
แล้วก็ชอบจะโวยวาย อืมลูกบ้านมามามาแจ้งพี่บ่อยไหมว่าคนนี้เมา
ก็มีที่ ที่ที่รู้ว่าที่ลุงมาเตือนนั่นแหละผมผมก็มาเตือนเขาแล้ว
อืม
ผมก็มาเตือนกันแล้วบอกว่า ถ้าเมาอย่างนี้อีกไม่ให้อยู่แล้วนะถ้าเมาโวยวายอย่างนี้นะผมก็บอกเขาเขาบอกครับครับครับ
อืม แล้วเข้าไปดูในห้องมันมีอะไรบ้าง
ผมไม่เคยเข้าห้องเลย
ห้องห้องตาช่างอ่ะผู้ก่อเหตุอ่ะ
ผมไม่เคยเข้าห้องเลยก็มีแต่พวกทีวีเขาซ่อมทีวีพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกอะไรใช่ของเก่าเขา
ไม่เคยเลยใช่ไหม พวกอะไรพวกของเก่าอะไรพวกนี้นะ อ๋อเขารับซ่อมแล้วเก็บของเก่าด้วยใช่ไหม
เขาไปขายซ่อมแล้วก็ไปขาย
อ๋อ อ๋อ เห็นเหตุการณ์ยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
เขาบอกว่าที่แรกเขาก็เมาเขาก็ไปร้องอยู่ในห้องเขาใช่ไหมร้องไปร้องมาเขาก็บอกว่า
ใครใครคนเมา
ไอ้คนที่ยิงนั่นแหละ
อ่าคนที่ยิง
จ้ะลุงเขาไม่นั่นหรอกเขาเขาเข้าห้องเขาเขาไม่เคยเปิดประตูออกมาอีกเลยทุกวันไม่เคยบอกมา
อืม แกไม่ยุ่งกับใครว่าง่ายลุงอ่ะคนเจ็บคือลุงใช่ไหม
ไม่ไม่สูงสิงใคร จ้ะ
อ่า
แล้วก็แป๊บเดียวมันบอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ลูกกะลีกูซื้อมาใหม่ๆ ห้องหนึ่งก็ไม่อยู่ห้อง อยู่ห้องสองห้องเดียวห้องห้องห้องสี่ก็ไม่อยู่ฉันอยู่ห้องสี่ใช่ไหมห้องสามเขาก็ไม่อยู่
ป้าอยู่อยู่ติดกับคนเจ็บหรือ
ติดอยู่กับคนยิง
อ๋อบ้านอ๋อห้องอยู่ติดกับคนยิงคนก่อเหตุใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อ่าแล้วแล้วไอ้ห้องคนก่อเหตุกับห้องคนเจ็บมาห่างกันเยอะไหม
ห้องห้องคนเจ็บอยู่ห้องสองฝั่งนี้
อ่า
ไอ้ห้องคนคนยิงอยู่ฝั่งสุดท้ายฝั่งโน้น
ฝั่งเดียวกันแต่อยู่ห้องสุดท้าย
จ้ะฝั่งเดียวกันมีมีมีห้องแถวฝั่งเดียว
อ่าอ่าคือฝั่งเดียวกันแต่คนคนก่อเหตุอยู่ห้องสุดท้ายถูกไหม
จ้ะจ้ะ
อ่า
ลุงอยู่ห้องที่สอง
ป้าอยู่ห้องเลขที่เท่าไหร่
อยู่ห้องสี่
สี่
จ้ะ
คนเจ็บอยู่ห้องที่เท่าไหร่
ที่ห้า
แล้วคนยิงอยู่ห้องที่เท่าไหร่
โอ้คนเจ็บอยู่ห้องสองนี่คนเจ็บอยู่ห้องสองคนยิงอยู่ห้องห้าห้องห้อง
อ๋อป้าอยู่ห้องสี่
จ้าติดกัน
ป้าติดกับคนก่อเหตุ
จ้า
ได้ยินเสียงปืนกี่นัด
ได้ยินเสียงสองนัดแต่
สอง
นัดที่แรก ยายนึกว่ายิงอยู่หน้าห้องเขา
อืม
ทีแรกนะยายได้ยินแต่ยายก็อยู่ในห้องน้ำใช่ไหมล่ะยายกลัว
อืม ไม่กล้าออกมา
ยายอยู่ในห้องน้ำไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยกลัวเขากลัวเขายิง
อ่า อ่าอ่า กลัวโดนลูกหลง
เออเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างกระจกไง
อ่า เอออ่าแล้วยังไงต่อ
ก็เลยทีนี้มันก็ด่าไปด่ามาด่าไปด่า
ด่าใคร
ด่าลุง
อ๋อคนก่อเหตุด่าคนเจ็บ
จ้าแล้วก็
เออเรื่องอะไรรู้ไหมป้า
มันบอกว่าของมันหาย
อ๋อคนเจ็บหาว่าของของเขาหาย
คนป่วยคนคนยิง
คนคนก่อเหตุอ่ะ
จ้าคนก่อเหตุเขาหาว่า
เอาของเขาหายก็หาว่าลุงไม่เอาเหรอ
จ้าเขาก็หา เขาหาว่าลุงอยู่ลุงห้องลุงอยู่คนเดียว ลุงเขาเพิ่งมาเขาก็
อ๋อ ก็สงสัยลุงสงสัยคนเจ็บว่าคนเจ็บขโมย
จ้าเขาว่ากูเพิ่งจะซื้อมาของกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อื ม อืม
มึงรู้ไหมวันนี้กูกูจะฟันคอมึงให้ตายเลยมึงรู้ไหมวันนี้วันตายของมึง
ไอเสียงปืนนัดแรกอะได้ยินตรงไหน
นึกว่าอยู่หน้าห้อง
หน้าห้องของคนก่อเหตุ
จ้า
และนัดที่สองอ่ะ
นัดที่สองอยู่ห้องลุง
หน้าห้องลุงเลย
จ้าหน้าห้องลุงเลย
อืมแล้วลุงโดนยิงกี่นัด นัดหนึ่ง
ไม่รู้กี่นัดแต่ก็อยู่ในห้องน้ำยายก็อยู่ในห้องน้ำยายกลัว
อ
ยายกืลัว
ม
เห็นเขาถีบประตู
ไอสองคนนี้เขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม
เคย
อ๋อมีเรื่องกันอยู่
เคยมีเรื่องกัน
อืม
แล้วก็ก็บอกว่าไม่มีใครอยู่ มีมีห้องลุงคนเดียวเขาก็เลยว่าลุงขโมยของเขา
อืม อ๋อหาว่าลุงคนเจ็บขโมยของคนผู้ก่อเหตุ
จ้ะ
อืม